หากข้ามคืนนี้หัวใจไม่แลก ยับเยินสะก่อน จะไปอ้อนวอนขอเธออย่าตัดรอนรอก่อนวันพรุ่งนี้ เคืองกันเรื่องไร รักกันด้วยเหตุใด ฉันยังไม่เข้าใจ เพราะฉันใช่ไหม หรือเธอเปลี่ยนไป ใหญ่ถึงไม่เหมือนเดิม แต่ถ้าพรุ่งนี้ดวงใจยังโกรธฉันโทษใครได้ เป็นกรรมของใจ พบเธอโดนพรากสายทำอย่างไรพรุ่งนี้ นับช้ำมากี่ครั้งหัวใจมันไม่จำซ้ำยังยอมให้ทำ เพราะรักมากไป เพราะซื่อสัตย์ไปจึงช้ำใจ อดทนไว้ก่อนนะใจข้าเอ๋ยข้าวอน จงแข็งแกร่ง แล้วทนต่อให้ถึงพรุ่งนี้ พบเธอ แล้วถามเธออ้อนวอนให้เธอเห็นใจ แต่ถ้าพรุ่งนี้ดวงใจยังโกรธฉันโทษใครได้ เป็นกรรมของใจ พบเธอโดนพรากสายทำอย่างไรพรุ่งนี้ นับช้ำมากี่ครั้งหัวใจมันไม่จำซ้ำยังยอมให้ทำ เพราะรักมากไป เพราะซื่อสัตย์ไปจึงช้ำใจ
ถ้าฉันจะรัก รักใครฝังใจรักมัน ขอให้ฉันโชคดีที่ได้รักเธอ เพราะเธออยู่ใน สายตา ของฉันเสมอ หากเธอรักฉัน ฉันจะรักเธอ เสนอสนอง ความรักของฉัน นั้นเบา เหมือนฟองสบู่ ไม่ต้องถู ไม่ต้องขยี้ก็พอมีฟอง คนรักกัน ชอบกันดวงตามันฟ้อง ความรักเรียกร้องปรารถนา มารักกัน ความรักของฉัน นั้นเบาเหมือนฟองสบู่ ไม่ต้องถูไม่ต้องขยี้ก็พอมีฟอง คนรักกัน ชอบกันดวงตามันฟ้อง ความรักเรียกร้องปรารถนา มารักกัน
เอาละค่ะกลับเข้ามาสู่ช่วงนี้นะคะขอย้ำกันอีกสักหนึ่งรอบสำหรับช่องทางการขอบทเพลงกับเรานะคะหรือว่าติชมรายการหรือมาร่วมพูดคุยกับเราก็ได้ค่ะที่เบอร์โทร ศูนย์ สอง เก้า สาม หก สาม สอง ศูนย์ สอง และ ศูนย์ สอง เก้า สาม หก สาม สอง ศูนย์ สาม ค่ะส่วนทางด้าน เอส เอ็ม เอส นะคะที่ สี่ แปด เก้า ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ค่ะพิมพ์เข้ามาขอเพลงกันได้เลยค่ะ เอาละค่ะคุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวช่วงนี้นะคะจิ๊กซอว์มีเรื่องราวดีๆนะคะเป็นความรู้อีกหนึ่งความรู้ค่ะซึ่งน้ำยาบ้วนปากเนี่ยเราสามารถไปซื้อได้ตามท้องตลาดทั่วไปใช่ไหมราคาก็ไม่สูงมากแต่คุณรู้ไหมว่าถ้าคุณไม่อยากเสียเงินคุณสามารถทำเองได้อ่า วันนี้จิ๊กซอว์มีมาฝากค่ะกับการทำน้ำยาบ้วนปากด้วยตัวเองนะคะการมีกลิ่นปากก็ถือว่าเป็นบุคลิกที่ไม่ดีใครอยู่ใกล้ก็แบบไม่อยากอยู่ใกล้แล้วใช่ไหมเพราะฉะนั้นเราก็ต้องทำสร้างความมั่นใจให้กับตัวเองโดยสร้างกลิ่นหอมให้กับปากกับเราหรือเอาอาจจะทำเองนะคะโดยเพิ่มกลิ่นอาจจะเป็นสตรอเบอรี่ก็ได้นะหรือว่ากลิ่นวานิลาก็ได้นะคะทำง่ายๆเลยค่ะคุณผู้ชม เขาบอกว่าวิธีนี้นะคะเป็นวิธีพื้นบ้านที่หลายคนทำมาแล้วได้ผลโดยคุณตาคุณยายคุณป้าคุณน้าคุณอาทำมาแล้ววิธีแรกเลยค่ะใช้น้ำขิงสดหนึ่งช้อนชานะคะผสมกับมะนาวหนึ่งช้อนชาและก็น้ำอุ่นอีกหนึ่งแก้วนะคะแล้วคนให้เข้ากันค่ะจากนั้นนะคะนำมาบ้วนปากวันละหนึ่งครั้งหลังแปรงฟันตอนเช้าจะสามารถช่วยดับกลิ่นปากได้ดีนะคะเนื่องจากสมุนไพรเหล่านี้นะคะมีกรดตัวหนึ่งที่สามารถทำให้กลิ่นปากของเราเนี่ยไม่มีได้ยับยั้งนั่นเองตลอดทั้งวันเลยนะเขาบอกอย่างนี้และถ้าใครนะคะใช้บ้วนปากหลังทานอาหารเสร็จเนี่ยก็จะดีมากๆค่ะจับพวกเชื้อโรคหรือว่าจับพวกกลิ่นต่างๆเนี่ยในปากของเราได้ดีเหมือนกันนะจ๊ะและอีกหนึ่ง ข้อเลยนะคะเขาบอกว่าใบฝรั่งใบฝรั่งนี่เราก็ดูดีอยู่แล้วว่าสรรพคุณเขาเนี่ยสามารถช่วยระงับกลิ่นปากได้บางคนเอาไปเคี้ยวสดๆเลยนะไม่ไหวใช่ไหมขมมากเพราะฉะนั้นเขาก็มีวิธีนะคะง่ายๆค่ะให้นำใบฝรั่งนะคะมาตำให้ละเอียดค่ะจากนั้นนะคะคั้นเอาน้ำของมันนะคะผสมกับเกลือสัก ศูนย์จุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ไม่ต้องมากเดี๋ยวเค็มไปนะคะแล้วก็แช่ไว้สัก สิบถึงสิบห้า ที แล้วก็เอามาบ้วนปากนะคะเอาแค่น้ำนะไม่ต้องเอาใบใบนี่คือกรองทิ้งไปนะคะทำอีกหนึ่งวิธีแบบนี้ก็ง่ายเหมือนกันบ้านบางคนเนี่ยมีนะมีใบฝรั่งเนี่ยเยอะลองนำมาทำดูนะคะแต่บางคนก็ทำแล้วก็เก็บไว้ในขวดนะคะแล้วแช่ตู้เย็นไว้ก็ได้สามารถใช้ได้นานเพราะว่ามันไม่ต้องใช้สารกันบูดนะคะแล้วก็มันเป็นสมุนไพรที่สามารถเก็บรักษาไว้ได้ยาวนานเลยแช่ตู้เย็นไว้สักอาทิตย์นึงก็พอแล้วก็ทำใหม่ทำทำทำไปเรื่อยอย่างนี้ก็โอเคนะคะสามารถใช้แทนน้ำยาบ้วนปากที่อาจปัจจุบันนี้อาจจะมีสารเคมีเยอะใช่ไหมเราก็อาจไม่ต้องซื้อทำเองด้วยสมุนไพรไทยที่บ้านของเรานี่แหละค่ะถือว่าเยี่ยมที่สุดแล้วและนี่ก็คือความรู้ที่นำมาฝากกันง่ายๆนะคะจาก ความรู้จากพื้นบ้านของเราที่คุณป้าคุณน้าคุณอาคุณตาคุณยายเคยทำมาแล้วเรานำกลับมาใช้ใหม่ใช้ได้เหมือนกันทุกๆยุคทุกๆวัยทุกๆสมัยเลยแหละค่ะเอาละค่ะมีสองบทงานเพลงนะคะมาฝากกันค่ะสองผลงานเพลงนี้นะคะจิ๊กซอว์รู้สึกว่าเป็นเพลงที่ฟังแล้วเฮ้ยเคลิบเคลิ้มไปด้วยอ่ะอยากฟังอยากชมอีกและอยากให้ผู้ชมได้ชมด้วยนะคะกับผลงานเพลงหนึ่งในร้อยของคุณดอนสอนระเบียบค่ะและหนึ่งผลงานเพลงนะคะเพื่อนใจของคุณตวงสิทธิ์สองผลงานเพลงนี้ขอมอบให้กับทุกท่านเลยค่ะ
ใบไม้ร่วงพวงปลิวปลิวพลอยควันเกลิมกลอยล่องลอยตามลมฝันถึงวันถึงคืนรื่นรมโอละนาอารมณ์ต้องหวานอมขมกลืน โอ อดีตวีดวอนมา เรียกให้ข้า พาไปคืนคืนใจรักเศร้าสุดฝืน สะอื้นอกตรม ลมหนาวคลั่งยังพัดพรายพลิ้วควันวาบวิวลิ้วลอยตามลมมนเหมันนั้นมีมีดคมกรีดและควานอารมณ์ผ่าอกตรมล้มตาย โอ นา ทาชีวา อยากปากหน้า มาเชียงรายคืนใจรักให้แม่สาย บ่มสายฝากเธอ ลมหนาวคลั่งยังพัดพรายปลิวควันหวานวิวลิ้วลอยตามลมมนเหมันนั้นมีมีดคมกรีดและควานอารมณ์ผ่าอกตรมล้มตายโอ นา ทาชีวา อยากปากหน้า มาเชียงรายคืนใจรักให้แม่สาย บ่มสายฝากเธอ ขอบพระคุณค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะ
พราวแพรวอันดวงแก้วแวววามสดสีงามหลายหลากมากนามนิยม นิลการมุกดาบุษราคำคม น่าชม ว่างามเหมาะสม ดี เพชรน้ำหนึ่ง งามซึ้ง พึงเป็นยอดมณี ผ่องแผ้วสดสี เพชรดีมีหนึ่งในร้อยดวง ความดีคนเรานี่ดีได้ ดีน้ำใจที่ให้แก่คนทั้งปวง อภัยรู้แต่ให้ไปไม่ห่วง เจ็บสวงหน่วงใจไม่รู้ทน รู้กลืนกล้ำเลิศล้ำความเป็นยอดคน ชื่นชอบตอบผล ร้อยคน มีหนึ่งเท่านั้นเอ่ย ความดีคนเรานี่ดีได้ ดีน้ำใจที่ให้แก่คนทั้งปวง อภัยรู้แต่ให้ไปไม่ห่วง เจ็บสวงหน่วงใจให้รู้ทน รู้กลืนกล้ำเลิศล้ำความเป็นยอดคน ชื่นชอบตอบผล ร้อยคน มีหนึ่งเท่านั้นเอ่ย